สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Denzel วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Wraithmaul Exterminator A เจ็ด เครื่องจักรทำลายล้างที่ทรงพลังที่สุดตัวหนึ่งในยุคนี้ มันไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของสงครามยุคอนาคต ความแม่นยำความเร็วความโหดทุกอย่างถูกรวมไว้อย่างลงตัว โครงสร้างภายนอกของ Wraithmaul Exterminator A เจ็ด ถูกออกแบบให้แข็งแกร่งแต่เบาใช้วัสดุโลหะผสมไทเทเนียมคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีความทนทานสูงรองรับแรงระเบิดแรงกระแทกและทนต่อสภาพแวดล้อมสุดโหดไม่ว่าจะเป็นฝุ่นทรายความร้อนหรือแม้แต่รังสีมันก็ยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่ ระบบขับเคลื่อนใช้เทคโนโลยีไฮบริดแม่เหล็กไฟฟ้า ผสมผสานกับระบบข้อต่อไฮดรอลิกแรงดันสูงทำให้มันเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ลื่นไหลและเงียบราวกับเงาไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าภูเขาเมืองร้างหรือสนามรบกลางทะเลทรายมันก็สามารถปรับตัวได้ทันที อาวุธหลักของมันคือปืนกลความเร็วสูงขนาด สามสิบ มิลลิเมตร แบบ double barrel สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะด้วยความเร็วสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย นัดต่อนาทีพร้อมระบบเลเซอร์นำวิถีที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำสูงสุด เป้าหมายในระยะ สอง กิโลเมตรไม่มีทางหนีรอดไปได้นอกจากนี้ยังมี missile จรวดขนาดเล็กที่สามารถติดตามความร้อน ยิงได้ทั้งเป้าหมายบนพื้นและทางอากาศ อีกหนึ่งความโหดคือระบบปืนใหญ่แรงดันแม่เหล็กหรือ railgun ที่ซ่อนอยู่ใต้แผงเกราะด้านหน้า ยิงกระสุนโลหะความเร็วเหนือเสียง สามารถทะลุผ่านกำแพงคอนกรีตหรือแม้แต่เกราะหนาของยานเกราะศัตรูได้สบาย ยิงเพียงหนึ่งนัดก็สามารถทำลายเป้าหมายขนาดใหญ่ได้ในพริบตา ระบบป้องกันของ Wraithmaul Exterminator A เจ็ด ก็ไม่ธรรมดามันมาพร้อมกับเกราะ Nano Regeneration ที่สามารถซ่อมแซมตัวเองจากความเสียหายระดับเบาในเวลาไม่ถึง สาม นาที นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อป้องกันการโจมตีแบบ อี เอ็ม พี หรือการแฮ็กจากระยะไกลระบบสัญญาณถูกเข้ารหัสด้วยเทคโนโลยีควอนตัม ทำให้แทบจะไม่มีทางที่ใครจะเจาะระบบของมันได้ ด้านระบบการมองเห็นใช้เซ็นเซอร์แบบ Full Spectrum ที่รวมทั้ง Night Vision Thermal Vision Ultrasonic Scan และ LiDAR แบบ สามร้อยหกสิบ องศา มันสามารถมองเห็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นความร้อนในร่างกาย การเต้นของหัวใจ หรือการเคลื่อนไหวที่ซ่อนตัวอยู่ในระยะไกลกว่า ห้า กิโลเมตร ระบบ เอ ไอ ของมันคือหัวใจสำคัญ Wraithmaul Exterminator A เจ็ด มีระบบปัญญาประดิษฐ์ระดับสูงที่สามารถเรียนรู้รูปแบบการโจมตีของศัตรู วิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์และปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตามสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการบุกตะลุยการป้องกันหรือการซุ่มโจมตีมันก็สามารถทำได้อย่างชาญฉลาดโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ พลังงานหลักของมันคือแบตเตอรี่ฟิวชั่นเจเนเรชันใหม่ ที่สามารถใช้งานต่อเนื่องได้นานกว่า สิบแปด ชั่วโมงในโหมดรบเต็มรูปแบบ หรือถ้าเป็นโหมดลาดตระเวนจะสามารถอยู่ได้นานถึง สามสิบหก ชั่วโมง และยังมีระบบสำรองพลังงานผ่านเซลล์เชื้อเพลิงแบบไฮโดรเจน ทำให้มันแทบไม่มีวันหยุดทำงาน ในกรณีที่แบตเตอรี่ใกล้หมดระบบ Hot Swap จะช่วยให้สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ในสนามรบได้ภายในเวลาไม่ถึง หกสิบ วินาที โดยที่เครื่องไม่ต้องดับเลยแม้แต่วินาทีเดียว ระบบควบคุมสามารถใช้งานได้ทั้งแบบรีโมทไร้สายผ่านดาวเทียม หรือจะเป็นโหมดกึ่งอัตโนมัติที่ เอ ไอ ทำงานเองทั้งหมดผู้ควบคุมเพียงแค่กำหนดเป้าหมายและภารกิจที่ต้องการ แล้วปล่อยให้มันจัดการทุกอย่างที่เหลือ นอกจากนี้ยังมีโหมด Manual Override สำหรับกรณีฉุกเฉินที่ผู้ควบคุมต้องการเข้าควบคุมโดยตรง การทดสอบในสนามจริง Wraithmaul Exterminator A เจ็ด สามารถทำลายฐานศัตรูขนาดกลางได้ภายในเวลา ห้า นาที สามารถจัดการกองยานเกราะเบา สิบ คันในเวลาไม่ถึง สอง นาที และยิงโดรนบินความเร็วสูงตกได้ในระยะ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรภายใน สามสิบ วินาที แม้จะทรงพลังขนาดนี้แต่ก็ยังมีข้อจำกัดคือราคาในการผลิตที่สูงมาก หนึ่ง ยูนิตมีมูลค่ามากกว่า สี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ และต้องการทีมวิศวกรดูแลตลอดเวลาเมื่อไม่อยู่ในสนามรบ แต่หากเทียบกับความสามารถและประสิทธิภาพแล้ว ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งในสงครามยุคใหม่ สิ่งที่น่าสนใจคือ Wraithmaul Exterminator A เจ็ด ยังสามารถติดตั้งโมดูลเสริมเพิ่มเติม เช่นระบบป้องกันโดรน เครื่องยิง อี เอ็ม พี ระยะใกล้ หรือแม้แต่โดรนลาดตระเวนขนาดเล็กที่ปล่อยออกจากตัวมันเองเพื่อสแกนพื้นที่ล่วงหน้า ประเด็นที่หลายคนกังวลคือถ้ามันตกไปอยู่ในมือของผู้ไม่หวังดี จะเกิดอะไรขึ้นเพราะความสามารถระดับนี้เพียงหนึ่งเครื่องก็สามารถทำลายล้างเมืองขนาดเล็กได้ทั้งเมือง ดังนั้นรัฐบาลและองค์กรระหว่างประเทศจึงต้องมีมาตรการควบคุมที่เข้มงวด ในมุมของเทคโนโลยีนี่คือสุดยอดของความก้าวหน้าแต่ในมุมของศีลธรรมและความปลอดภัยของมนุษยชาติ นี่อาจเป็นดาบสองคมที่เราต้องคิดให้หนัก ว่าควรใช้มันอย่างไรและเพื่ออะไร สุดท้ายนี้ Wraithmaul Exterminator A เจ็ด ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวล้ำและความน่ากลัวของเทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้มันเพื่อปกป้อง หรือทำลาย ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Denzel ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้คอมเมนต์บอกไว้เลยครับว่าอยากให้เรานำเสนอเกี่ยวกับอะไรต่อไป สวัสดีครับ